นี่เราเดินมาถึงแล้ว นี่ลงมาข้างล่างได้ด้วย นี่ เห็นไหม นี่ด้านหลังเรา มืดมากค่ะ ตรงนี้จะมีบอกด้วยว่าปลาอะไรเนี่ยปลาคางเหลืองเห็นไหมบอกแล้วว่าปลาคางเหลือง
นี่ไงตรงนี้
เนี่ยปลาคางเหลือง
เต็มเลย ที่เอาเอาไปเอาไปกิน
คางเหลืองนะคะตรงนี้จะมีชื่อบอก
ที่เขาขายที่ตลาดเนี่ย
ไปไปดูต่อนะคะตรงนี้ตรงนี้ค่ะมาตรงนี้กันค่ะ สัตว์น้ำอันนี้ปลาตาหวาน
ปลาตาหวานด้วย
ตัวไหนตาหวานอ่ะ
ตัวไหนวะ
ตัวไหนตาหวานนะต้องชิมหรือเปล่า
ตัวนั้นหรือเปล่านั่นน่ะ
ตัวนั้นตัวนั้นอะไรตาหวาน
ไม่ใช่คนละแบบ
ไหนวะ
นู่นตัวนู้น ตาหวานนะคะตัวนี้ตาหวานหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ คางเหลืองเยอะนะคะคางเหลืองเยอะ
นี่ไงตาหวานมาแล้ว
หวานไหมนะนั่นไม่หวานเพราะว่าถ้าหวานมันต้องมีเกล็ดนะคะ
หางต้องแฉก
แล้วต้องออกแดงๆหน่อย
ใช่
ๆนี่
มันต้อง
นะมีจุดมันมัน่มีจุดน่ะมันต้องไม่มีจุด
ปลาไม่ใช นั่นมันมีจุดตาหวานมันไม่มีจุด ตาหวานตรงนู้น
เออตัวนู้นน่ะน่าจะใช่
นู่นนั่นแหละนั่นแหละตาหวาน ลองชิมดู
นั่นตัวนั้น
ไอ้เนี่ยน่าจะลายจุด
นี่
นี่ใช่
ตานี่ตาหวาน
ไม่ใช่แต่หวานมันกลมๆเนี่ย
มันไม่มีลายอ่ะมันไม่มีสีเหลืองเลยด้วย
อันนั้นมันเหลือ
ไม่ได้เลยอ่ะ ปลาใบปอ
ไหนอะ
สรุปสรุปตัวนี้หวาน
เออตัวนั้นแหละหวานนั่นน่ะเออ
เพราะว่าตามันจะใหญ่ๆนะคะตาหวาน
ตามจะโตๆไง
ใหญ่ๆโตๆนะคะ
ตาหวาน
นี่นี่ตาหวานหวาน
นี่มีตาหวาน
เนี่ยใช่เหมือนเลยเนี่ย
แกถือให้ฉันหน่อย
เรียกปลาอะไรห้อย
แกมาถือ จะกินเขาจริงๆเหรอตัวเองจะกินเขาจริงๆเหรอ พอเดินมาตรงนี้นะคะมันจะเห็นแบบตัวนี้สวยมากเลย แล้วก็มีน้องหลามด้วย นี่ ตัวนี้จะเป็นอุโมงค์ นี่เห็นนะเห็นนะเนี่ยอุโมงค์ นะคะ อุโมงค์นะคะอยู่ตรงนี้นะคะ ถ่ายให้หน่อยค่ะ
ฉลามมาแล้ว
นี่เรานั่งดูอุโมงค์ตรงนี้นะคะ นี่แล้วถ้าไปก็มีปลานะคะ อุโมงค์นะคะ ไปค่ะหิวข้าวแล้วนะคะ กลับแล้วนะคะ